Health Happy Kids ซื้อได้ตั้งแต่อายุ 15 วันจนถึง 10 ปี เมื่อถึงอายุ 11 ปี ก็ยังมีความคุ้มครองต่อเนื่อง ต่ออายุรับประกันภัยไปยาวๆ จนถึงเมื่อผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ 99 ปี มอบความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลให้เหมาะกับทุกวัย โดยการปรับเพิ่มผลประโยชน์ให้ตั้งแต่วันครบรอบปีกรมธรรม์ภายหลังผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ 11 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป โดยการแยกผลประโยชน์ คือ ตารางผลประโยชน์ที่ 1 และตารางผลประโยชน์ที่ 2 ตัวอย่าง น้องเออายุ 7 ปี มีประกันสุขภาพ AIA Health Happy Kids มอบความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ตามตารางผลประโยชน์ที่ 1 เมื่อเข้าสู่วันครบรอบปีกรมธรรม์ที่ 4 ระหว่างปีกรมธรรม์นี้ น้องเอมีอายุครบ 11 ปีบริบูรณ์ และเมื่อถึงวันครบรอบปีกรมธรรม์ที่ 5 AIA จะปรับแผนความคุ้มครองเป็นตารางผลประโยชน์ที่ 2 ให้อัตโนมัติทันที จุดที่ 1 ปรับจากความรับผิดส่วนแรก 10,000 บาท หรือ 30,000 บาทต่อรอบปีกรมธรรม์เป็นแบบคุ้มครองตั้งแต่บาทแรก จุดที่ 2 ปรับจากวงเงินความคุ้มครองหมวดย่อย 2.1 ถึง 2.3 จากจำกัดวงเงิน เป็นเหมาจ่ายตามจริง และน้องเอจะได้รับความคุ้มครองต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องแถลงสุขภาพใหม่ และไม่มีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง ส่วนรายละเอียดว่านับความรับผิดส่วนแรกอย่างไร ศึกษาได้ในคลิปถัดไป